เป็นจังหนึ่ง ขึ้นหน่อยหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งตามถนน <laughs> บัดเข้ามาแล้วโอ้กว้างเติบอยู่บ่แม่นแคบปานใด สี่ห้องนอนสองห้องน้ำ ยังมีห้องครัวอีก แม่ยายอ่อนแห่งย่านแต่ว่ามันสิสกปรกว่าซั่นเฮ็ดเฮือนงามแล้วเพิ่นว่า โอ้ยเฮาก็บ่เฮ็ดสกปรกก็ได้เนาะ <laughs> คุมื้อนี่มันแฮ่ง สะดวกเนาะมีห้องครัวนำก็ อยู่ทางในนี่แหละก็สะเวินบ่ยากบ่ซ่าหยังแม่นบ่พ่อเวท เออ เนาะ <coughs> ฟัง ผู้จำศักดาเนาะเว้าเนาะ เพิ่นเบิ่งข่าวก็เป็นตัวนี่ผู้จำก็ดี ผู้ใส่โดนแห่งเว้าคักเด้ เพิ่นก็เบิ่งคือกัน เบิ่งข่าวแหละว่ามาพาหลวงตาไปบิณฑบาตกะเพิ่นก็รายงาน <laughs> โอ้ว่าสมัยจังแม่น <laughs> เนาะ เบิ่งติดตามตลอดว่าเมื่อวานนี่ผู้ว่าสสสมหญิงบ่ ไปนิมนต์หลวงปู่กลับ บ้านไก่ค่ำ อันนี้คันเว้าตามเหตุเนาะ เฮาบ่ต้องสร้างคน เด้อ เป็นอย่างเรื่องมันยังเกิดขึ้น เพราะว่ากรรมแต่ละคนสร้างไว้ เมื่อกรรมสร้างไว้มันให้ผลมันก็เลยปรากฏซื่อๆ จังสินะ เพราะว่าบางเทื่อครูบาอาจารย์เพิ่นอาจหลายภพหลายชาติอาจที่สร้างกรรม แนวนั้นแนวนี้ไว้ลักษณะเดียวกันนี่แหละ เวลากรรมมันให้ผลมันก็เลยปั๊บแปบโลด ขณะอายุหลวงปู่ว่ามันเป็นร้อยปีเลยบ่ เนาะ และอัลไซเมอร์มาตั้งสี่สิบปี ก็สิแปลว่าหลวงปู่เฮ็ดนั่นนี่มันก็เว้าบ่ถูก เว้าจะดีจังซี่แต่ว่ามันกฎแห่งกรรม มันก็เลยปรากฏมันจังแล้วอันนี้เพิ่นเรียกว่า นี่กรรม มันท่วงหนี้ เมื่อท่วงแล้วก็เอาให้มันแล้วก็แล้วจังซี่นะ เอาให้เอาให้เจ้าหนี้ คันซั่นก็บ่แล้วแหละจังซี่นะ เนาะ แต่ว่าผู้ช่วยโดนไปรายงานอยู่เรื่อยเรื่อย เนาะ เออมือมือเอินไปบิณฑบาต เด้อ เข่ายังเหลือบ่แม่นที่พ่อลอยถุงอยู่บ่ บิณฑบาตแล้วเราหลวงตาสิแจกอีกเด้อมืออื่น เออถุงละหัวหายกิโลพุ่นเด้ ข้าวสารเหนียวนั่น อัน องอาจนอ อัน เป็น คัดเก่าให้เรียบร้อยเบิดพอผู้ใหญ่วี่เฮา ตั้งพุ่นกะวี่ทั้งนี้กะวี่ ตั้งหันผู้ซอยวี่ทั้งนี้ผู้ใหญ่วี่ นอ หลวงตาแจกวันที่สิบ ขายวันเกิดวัดบ่เบิดเว้ย แจกต่ออีกมือสองมือสามอีก นอ แม่จะเลี้ยงมาทุงเทพข้าน้อยบ่ได้ได้เออเอาโลดไว้ว่า เนาะมื้ออื่นกะบิณฑบาตอยู่ในวัดเด้อบินเอาซะ อ้อมหน้าโบสถ์หั่นแหล้วโลดอยู่หน้าโบสถ์เฮาคือเก่าหั่นล่ะล่ะ พอบิณฑบาตแล้วกะ ถวายภัตตาหารคือเก่า วันวิสาขบูชาเด้อ แล้วก็แจ้งให้พี่น้องได้ทราบยามมื้อแลงเด้อเวียนเทียนไหน แล้วก็มีพิธีเจริญชมคนคาถา เมื่อวานนี้ให้คณะสงฆ์ มีปู่หลวงปู่เชื่อมเป็นต้นเจ็ดรูปนะไปร่วมมหาเต๋า เมื่อนี้มหาเต๋าจะรับประโยคเก่ารับพาดประโยคเก่า ก็เลย โยมนกพนว่านิมนต์มาพักอยู่ที่บ้าน อยุธยาสะดวกกว่าพนว่า แม่นอีหลี หลวงตาหลวงตาเลยโทรไปถ้างั้นฉันเช้าฉันเพลอยู่บ้านเลยนะว่าสัน ฉันเพลแล้วจะค่อยเข้าไปวัดพระแก้วก็ได้อย่างที่นา มันก็ใกล้ๆนึงบ่ไกลมันใด ก็เลยไปพักถามอดีฮอดจักทุ่มเราว่าสันตีสองปลายก็ฮอดว่าสันไปเมื่อวานนี้ รถรถในนั้น บันโซ เราเศร้าแลนเลยล่ะ แลนโดยสาร หลวงตาว่า ไปได้บ่ล่ะได้อยู่ครับหลวงตาว่าสันเอาไหลไปไหนรางวัล อัน แล้วแต่ที่พิจารณาว่าสันเออเออก็จะได้เติมน้ำมันรถให้ซะก่อนเลยว่าสันหลวงตาว่า ลูกหลวงตาคือกันแน่ในนั้นก็ดีจังสินะ ก็เลยไปพักอยู่บ้านโยมแม่วันนา โยมนกโยมออบ แหละจะที่ไปแล้วก็มื้อนี้รับสิบเจ็ดนาฬิกาหลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน แต่งตั้งปริยัติธรรมเก้าประโยชน์และหกประโยค เมื่อนี้ เพราะฉะนั้นมือมือมือแรงพระกกลับมากลับมาแล้วก็มืออื่นเสาร์เฮาบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วก็ ยามมือแรง จังคอยประกอบพิธี ให้มหาเต่าเพิ่นไปกราบพระพุทธสันติสุข แล้วก็จังคอย ห้อยพัด มาแล้วขึ้นหอแก้วลงหอแก้วแล้วก็ ไปกราบ อยู่ <coughs> ในโบสถ์จะเริ่มมาค้นคาถาแล้วก็ ฟังปฏิโมกข์ จะเดินจะมาค้นคาถาแล้วจังฟังปฏิโมกข์แล้วจังเวียนเทียนจังสินะ <coughs> เมื่อแรงบ่เดิกดอก พอหาโมงแรงกับประกอบพิธีจังสินะ มื้ออื่น เด้อจังแจ้งให้ทราบ แล้วเบิดแล้วบ่ขะหน่อยเว้าท่าได้นี่ เนาะ แม่นบ่ เฮ้ยหลวงปู่วชิวบนเพิ่นเตือนสติหลวงตาเราจื้อไว้ของคู่มื้อนี้ได้ อย่าไล่กันนะพะเนาะ ขณะพระเขาออกก่อนบ่ได้เนี่ยหลวงพ่อ วชิวบน คำบ่อิ่มเบิดซะก่อนนี่เอาออกบ่ได้อย่าไล่กันนะโลด หลวงตาเราจื้อไว้คักอีหลียังวะ พระเดชพระคุณหลวงปู่เพิ่นเมตตา จังซี่นะเนาะ แล้วแหละเนาะเออแล้วแล้วกะเอานิมนต์ขะหน่อยมาพงพันยัง จังคอยเบิ่งแย่งกับคณะเด้อว่าแล้วแล้ว อานิมนต์ลูกขณะ